วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ประธานมูลนิธิเพื่อการศึกษาและสังคม พร้อมคณะเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดแพร่ มอบหน้ากากอนามัย และของใช้จำเป็นในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ นายชวนชื่นชมการทำงานของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดแพร่ บอกว่าทำได้ดีมาก มีผลงานหยุดโควิด สิบเก้า ในระดับต้นๆของประเทศ การมาครั้งนี้ท่านชวนควงแม่เลี้ยงติ๊กสิริวัลปราศจากศัตรูขึ้นศาลากลางด้วยในว่าเริ่มมีสัญญาณบอกเหตุทางการเมืองแล้วว่า ทั้งๆที่ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งปี ท่านประธานรัฐสภาแจ้งว่าไม่มีอะไร เดินสายช่วยแก้ปัญหาโควิดทั่วประเทศต่างหาก ไม่มีอะไรแน่นอน ไปฟังเสียงท่านชวนครับ
เพิ่งย่างเขาปีที่สามแล้วย่างเพิ่งยังมีเวลาอยู่อีกปีกว่า ก็ฝ่ายค้านยังเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ในปี
ท่านท่านเชื่อว่ายังอยู่ครบเทอม
หกห้า ครับยังเอ่อตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอะไรครับว่าแต่ว่าเรื่องของการยุบสภาอะไรนี้ก็ยังไม่มีการพูดกันแต่ว่านี่เป็นเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารครับ
ครับท่านครับ
ไม่ไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นเราก็